คุณธรรมนำความรู้สู่มืออาชีพ ต้นแบบของการผลิตผู้บริหารมืออาชีพ ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม เพราะที่นี่คือ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตระยองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา ฤทธิมาศ ชื่อเล่นชื่ออุ้ม เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะบริหารธุรกิจ สาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ค่ะ คณะบริหารธุรกิจของเรานะคะ มี 3 สาขาด้วยกันค่ะ สาขาแรก สาขาวิชาการบัญชี สาขาที่ 2 คือสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ และสาขาที่ 3 นะคะ คือสาขาที่พี่ได้เรียนอยู่นั่นเองค่ะ คือสาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อพี่ได้เข้ามาเรียนที่คณะนี้ มันก็ทำให้พี่ยิ่งมั่นใจค่ะว่า ที่นี่แหละค่ะ ที่ตอบโจทย์ต่อภาคโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ในตอนนี้นะคะ พี่เนี่ยก็มีข่าวดีมาบอกน้องๆทุกๆคนค่ะ เพราะว่าคณะบริหารธุรกิจของเรานะคะ ได้เปิดรับนักศึกษาใหม่ค่ะ ระหว่างวันที่ 11 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์ค่ะ โควต้าพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ ค่ะ สามารถสมัครได้ที่ www.admission.kmutnb.ac.th ค่ะ และสามารถติดตามข่าวสารค่ะ ได้ที่เพจคณะบริหารธุรกิจ มจพ วิทยาเขตระยองค่ะ เป็นครอบครัว FBA กับเรานะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
อย่างนั้นอันนั้นก็ได้เหมือนกันทำไมยิ่งไกลยิ่งหวั่นไหวให้ความ